อยู่นี่เองกลับบ้านกันเถอะลูกพริกหวานมาทำอะไรที่ท่าเรือเนี่ย
หนูมารอคุณนางเงือกค่ะแม่
เลอะเทอะใหญ่แล้วลูกคนนี้นางงงนางเงือกที่ไหนกัน
มีจริงๆค่ะ หนูน่ะเคยได้คุยกับพี่เขาด้วย เขาบอกว่าใต้ทะเลน่ะมีขยะเยอะ ก็เลยหนีมาอยู่บนบกตั้งแต่เด็ก เพราะแบบนั้นเขาเลยว่ายน้ำไม่ค่อยเป็นค่ะ
ขนาดนั้นเชียวพริกหวานลูกน่ะเอามาจากหนังสือนิทานสินะเนี่ย
โธ่แม่คะไม่ใช่สหน่อยเชื่อหนูหน่อยสิ
เฮ้ยชีวิตยูทูบเบอร์หนุ่มโสดอย่างฉันเนี่ยมันก็ดีอยู่หรอกนะแต่บางทีที่น่าเซ็งที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นเวลาตันๆคิดคอนเทนต์ไม่ออกนี่แหละ มันน่าจะมีการค้นพบอันยิ่งใหญ่สัตว์ประหลาดอะไรก็ได้ที่โผล่มาฉันน่ะจะรีบไปถ่ายทำคอนเทนต์เลยทีเดียว จริงสิวันนี้วันสงกรานต์นี่นาออกไปสาดน้ำสาวคนไหนก็ได้ที่ผ่านหน้าบ้านเราเป็นคนแรกดีกว่า แย่จริงสายมากแล้วเราต้องรีบเอาไข่มุกไปให้คุณลุง คุณลุงคนนั้นต้องฟอกไตใช้เงินเยอะมากเลยถ้าไม่ได้เราแกแย่แน่ๆเดี๋ยวครับคุณผู้หญิงหยุดก่อนอย่าว่าผมนะมันเป็นธรรมเนียม น้ำเย็นสดชื่นดีไหมล่ะครับสุขสันต์วันสงกรานต์นะ ว่าแต่คุณจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอครับเงียบเชียว อ้าวเฮ้ย ตายจริงลืมนึกไปเลยว่าวันนี้วันสงกรานต์ของพวกมนุษย์ ทะทำไมมันเกิดอะไรขึ้น เรื่องปกติค่ะฉันโดนน้ำฉันก็เป็นแบบนี้แหละ โอ้ไม่พระเจ้าช่วยกล้วยข้าวเม่านี่เธอเป็นเป็นนางเงือก เป็นนางเงือก ไม่อยากจะเชื่อพอเช็ดจนแห้งแล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะคุณน่ะจะช่วยเก็บเรื่องนี้เอาไว้ ไม่ได้การคลิปนี้จะต้องทำรายได้ให้ฉันมหาศาล หยุดนะคะนั่นคุณจะทำอะไรน่ะ ถามได้ฉันก็จะเอาคลิปของเธออัปโหลดลงในช่องนะสิแล้วเดี๋ยวก็จะแบ่งให้ อย่านะคะกรุณาอย่าทำแบบนั้นเด็ดขาดฉันขอร้อง ใต้ทะเลก็มลภาวะเยอะฉันอยู่ไม่ได้บนบกฉันอยู่ไม่ได้อีกแล้วฉันจะไปอยู่ที่ไหนล่ะคะ เออคือ ถ้าเรื่องของฉันถูกแพร่ออกไปฉันต้องไม่ปลอดภัยแน่ขอร้องแล้วนะคะ โห damage แรงมากถึงขนาดน้ำตาตกเลยเหรอ คิดซะว่าทำบุญช่วยลูกนกลูกปลาเถอะค่ะโอเคโอเคฉันไม่ทำแล้ว ขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยว เธอชื่ออะไรน่ะ ฉันชื่อปลาโอค่ะ เอ่อ แล้วคุณล่ะคะ แพลงต้อน ฉันชื่อแพลงต้อน ถ้ายังไงช่วยมาที่นี่อีกได้ไหม ก็ได้อยู่นะคะ ถ้าคุณไม่ได้คิดจะจับฉันไปชุบแป้งทอดกินนะนะ ขอโทษที่มาช้านะคะคุณลุง
ไม่ต้องขอโทษลุงหรอกจ้า ลุงตั้งหากที่ต้องเกรงใจหนู อุตส่าห์ออกมาทั้งๆที่วันนี้เป็นวันสงกรานต์แท้ๆ
ก็จริงนะคะว่ามันค่อนข้างอันตรายสำหรับเงือกอย่างหนู แต่ก็โชคดีที่ดันไปเจอมนุษย์ดีๆเข้านะคะ
พูดแบบนี้ก็แสดงว่าต้องมีเรื่องอะไรระหว่างทางแน่ ลุงขอขอบคุณมากนะสำหรับไข่มุกพวกนี้
ไม่เป็นไรค่ะคุณลุง ปกติหนูก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ด้วยการนำไข่มุกจากน้ำตาตัวเองออกไปขายอยู่แล้ว หากได้ใช้มันช่วยเหลือคนที่เจ็บป่วยอย่างคุณลุง หนูก็จะรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ
หนูเป็นเด็กดี ลุงขอให้ใต้ทะเลบ้านของหนูกลับมาสู่สภาพเดิมไวๆนะ
ต้องมีวันนั้นแน่ค่ะ ถ้าทุกคนไม่ทิ้งขยะลงไปในทะเล ต้องมาตามที่รับปากเอาไว้สินะ เดี๋ยวเขาเกิดเปลี่ยนใจ เปิดเผยเรื่องของเราขึ้นมา อ้าว มาแล้วเหรอ คุณนางเงือก ผมกำลังเบื่อเบื่อเลย เรียกฉันมาทำไมเหรอคะ ไปตรงสระว่ายน้ำสิ เอ๊ะ จะชวนฉันว่ายน้ำ ฉันว่ายน้ำไม่ค่อยเป็นหรอกนะคะ บ้านะนางเงือกอะไร ว่ายน้ำไม่ค่อยเป็น ปัจจุบันใต้ทะเลน่ะ มีขยะเยอะมาก ฉันก็เลยขึ้นมาอยู่บนบกตั้งแต่เด็กๆ ทำให้ฉันว่ายน้ำไม่ค่อยเป็นนี่ล่ะค่ะ อย่างนี้นี่เอง รู้ถึงไหน อายถึงนั่นนะยายปลาโอ เธอน่ะต้องหัดว่ายน้ำให้ได้ คุณแพลงต้อน นี่คุณสาดน้ำแกล้งฉันนี่คะ <laughs> ผิดด้วยเหรอ ก็มันยังอยู่ในช่วงวันสงกรานต์อยู่เลย ฉะนั้นนะ เธอน่ะ ต้องมาเป็นเพื่อนเล่นน้ำกับฉัน เพราะว่าเพื่อนฝูงของฉันน่ะ ก็มีลูกมีเมียกันไปหมดแล้ว ฉันน่ะ เหลืออยู่คนเดียวเนี่ย โอเคค่ะ ได้เลย มา เดี๋ยวฉันพาหัดดำน้ำดีกว่า ตายจริง คุณแพลงต้อน คุณเปียกหมดเลยค่ะ นึกยังไงถึงได้เอาตัวบังฉันตอนมีคนสาดน้ำคะเนี่ย ก็ช่วยปกป้องเธออยู่นี่ไง หรือเธออยากจะโดนจับไปแสดงตามงานวัดล่ะ ขอบคุณค่ะคุณแพลงต้อน คุณช่างเป็นคนที่น่ารัก แล้วก็จิตใจดีจริงๆ อย่าชมมาก ฉันจะลอยได้แล้วเนี่ย
เข้าใจแล้วนะครับคุณแพลงต้น คุณน่ะ จะต้องช่วยชดใช้หนี้สินให้กับคุณพ่อของคุณ เพราะถ้าไม่หาเงินมาชดใช้ พ่อของคุณก็ต้องติดคุกไปตามระเบียบนะ
นี่คุณเงินตั้งมากมายขนาดนั้น อีกอย่างพวกคุณน่ะ มันก็เป็นคนหลอกล่อให้พ่อผมลงทุนเองนี่
เสียใจครับ คุณไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะต่อรองอะไรได้
นี่ฉันจะต้องขายบ้านหลังนี้ใช้หนี้ให้พ่อจริงๆเหรอ บ้านที่ฉันสร้างมันขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรง คุณแพลงต้อน นี่ปลาโอ เธอมาก็ดีแล้ว ต่อไปนี้คงจะไม่มีบ้านหลังนี้อีกแล้วล่ะ บ้านหลังนี้จะยังอยู่ค่ะ เธอหมายความว่ายังไง แล้วนั่น เธอเอายาหม่องมาป้ายขอบตาทำไม ก็เพราะว่าน้ำตาของฉันจะได้ไหลออกมา น้ำตาของเงือกจะกลายเป็นไข่มุก และอย่าปฏิเสธนะคะ คุณต้องรับเอาไว้ แต่ว่า ไม่มีแต่ค่ะ ไม่รู้ว่าวันนั้นผมคิดถูกหรือคิดผิดที่รับไข่มุกมาจากปลาโอ ไข่มุกหลายเม็ดที่ออกมาจากน้ำตาของเธอ และนับจากวันนั้นมา เธอก็ได้หายไป ผมติดต่อเธอไม่ได้เลย ทำไมฉันถึงได้รู้สึกแย่ขนาดนี้กันนะ เจ็บใจจังที่ปากหนักไม่ยอมถามที่อยู่เธอเอาไว้ ไม่ไหว ฉันทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ปลาโอ เธออยู่ที่ไหน อยู่แถวนี้หรือเปล่า นี่ยายเงือกปลาโอ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ เธอจะหายไปแบบนี้ไม่ได้ ได้ยินไหม ฉันยังไม่ได้บอกเธอเลยว่าฉันชอบเธอน่ะ ตายจริง ฉันพบคนใจหายหนึ่งอัตรา ฉันแค่ลงไปแช่น้ำใต้ทะเล เพื่อฟื้นร่างกายหน่อยเดียวเอง อ้าวอ้าวนี่หมายความว่า เธอ คือฉันพูดออกไป เพราะฉันกลัวว่าเธออาจจะไม่กลับมาอีก ฮั่นแน่ ในเมื่อพูดออกมาแล้วเนี่ย ก็ห้ามคืนคำนะคะคุณแพลงต้น ลองได้เป็นแบบนี้แล้ว สงกรานต์นี้คงต้องขอขันเดียวแล้วค่ะ เออ ขันอะไรหรอปลาโอ ก็ขันหมากนะสิคะ เออ ขอเวลานอกแป๊บนะ เขินน่ะ ดงไผ่ สงกรานต์ปีเนี้ย คุณเอาถังน้ำขึ้นรถได้ เต้นได้ ปะแป้งได้ ดื่มเหล้าได้ กฐิน คุณนี่ใจดีจัง รู้ใจผมจริงๆ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมไปเตรียมตัวก่อนนะจ๊ะที่รัก ฉันยังพูดไม่จบค่ะ ฉันจะบอกว่าคุณทำได้ทุกอย่าง แต่คุณห้ามออกจากบ้าน แบบนี้ก็ได้เหรอ ห้ามออกจากบ้าน แล้วคุณจะให้ผมเล่นน้ำออนไลน์หรือยังไง นั่นเป็นปัญหาของคุณค่ะ ฉันยื่นคำขาดไปแล้ว ถ้าคุณยังดื้อด้านออกไป ได้เห็นดีกันแน่ โธ่อย่าใจร้ายแบบนี้สิที่รัก ไม่มีทางซะหรอกยังไงฉันก็จะออกไปเที่ยวสงกรานต์ให้ได้ จริงสิแล้วถ้าเราออกไปเที่ยวโดยที่เราไม่ออกจากบ้านล่ะ ทีนี้ล่ะเมียเราก็จะว่าอะไรเราไม่ได้ หวังว่ากลับบ้านไปเนี่ยคงจะยังอยู่ที่บ้านนะ เป็นยังไงฉันไม่ได้ออกจากบ้านสักหน่อยเห็นไหม ทำตามคำที่คุณภรรยาบอกทุกอย่างเรานี่ช่างเป็นสามีที่ดีจริงๆ แล้วเราจะเล่นสงกรานต์คนเดียวได้ยังไงแบบเนี้ยมันจะเหงาเกินไป
อุ๊ยเธอดูโอป้าคนนั้นสิ มีทั้งบ้านทั้งรถ เท่สุดๆ
สาวๆจ๊ะมาปาร์ตี้สงกรานต์บนบ้านพี่ไหม
ไปค่ะโอป้า มาพวกเราไปกัน
ขอต้อนรับเข้าสู่ประเพณีสงกรานต์แห่งเมืองซากุระนะครับ
ถึงแล้วจ้ะสาวๆงานประเพณีสงกรานต์บ้านเรา
พวกเรา นั่นมันอะไรวะนั่นน่ะ
อ๋อไม่ต้องงงไปครับเมียผมไม่ได้ห้ามอะไรผมเลยห้ามออกจากบ้านอย่างเดียวผมก็เลยมาทั้งสภาพเนี้ย เอาล่ะสาวๆเดี๋ยวดื่มเป็นเพื่อนพี่หน่อยนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเรามาดิ้นกัน
อุ๊ย ได้เลยค่ะโอป้า เป็นสงกรานต์ที่สุดอลังการมากๆเลย
เอาล่ะครับ ตอนนี้มีรถ ไม่ใช่สิ มีบ้าน เออช่างเถอะจะรถหรือบ้านก็ช่างมัน เอาเป็นว่าเขาเข้ามาเติมสีสันให้กับงานของเราครับ
อุ๊ยตาย ดูเหมือนด้านโน้นจะมันกว่าเราเยอะเลย
อีตาดงไผ่สามีฉันหน่อยสั่งให้อยู่บ้าน อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าคุณไปที่ไหนงานเนี้ยเตรียมจองวัดได้เลย
โอปป้าแหมโอปป้าไม่น่ารีบมีเมียเลยนะคะ
แน่เมียไม่มาก็คือเมียไม่มีสิจ๊ะ เอ้าว่าไงจ๊ะน้องสาวรูปร่างทรงผมละไม้คล้ายเมียพี่ไม่มีผิดเลยอะ ได้ข่าวว่าเมียพี่ไม่ให้ออกจากบ้านเหรอคะ อ๋อใช่เมียพี่น่ะไม่ห้ามอะไรเลยสักอย่างห้ามอยู่อย่างเดียวห้ามออกจากบ้านแต่นี่พี่ก็ออกมานี่คะแล้วไม่กลัวเหรอ <laughs> ออกที่ไหนดูพี่มาเล่นน้ำก็จริงแต่ยังไม่ได้ออกจากบ้านเลยจ้า จริงไหมจ้าสาวๆว่าแต่น้องเถอะขึ้นมาสำราญกับพี่ไหม แล้วสาวๆด้านบนนั่นมันอะไรกันคะ เอ้าก็ปาร์ตี้นะสิจ้าป่าแป้งได้เล่นน้ำได้เต้นได้อ๋อดื่มเหล้าก็ได้ห้ามอย่างเดียวห้ามออกจากบ้านพี่ทำตามทุกข้อ แหม่ดีจังเลยนะคะคุณดงไผ่นี่น้องรู้ชื่อพี่ด้วยเหรอจ๊ะรู้สิคะเพราะว่าน้องคือเมียพี่ แน่อย่ามาอ้ำหน้าแล้วนั่นก็ปืนฉีดน้ำใช่ไหม อ่ะโอเคเดี๋ยวฉันจัดให้ดูเลยว่าใช่หรือไม่ใช่ มาเมียจ๋าใจเย็นๆก่อนจ้ะคือผะผมยังไม่ได้ออกจากบ้านเลยผะผมทำตามที่คุณบอกทุกข้อผะเห็นไหมผะผมเป็นสามีที่ดี เฮ้ยก็จริงนะคุณยังไม่ได้ออกจากบ้านเลยแหมจีเนียสหัวหมอถ้าอย่างนั้นแล้วแม่สาวๆพวกนั้นล่ะ อ๋อแห่นางสงกรานต์จ้ะผมแห่นางสงกรานต์จากกฐิน <laughs> คุณดงไผ่ถามลูกหรือยังคะเราเรายังไม่มีลูกนี่จ๊ะกฐินใช่ค่ะแต่ลูกที่ฉันว่าฉันหมายถึงลูกปืน
เฮ้ยยังหนุ่มยังแน่นแท้ๆก็ไม่น่าจะคิดสั้นเลยนะครับคุณ
แหมหมออย่าซ้ำเติมดิแต่ที่แน่ๆผมไม่ได้ออกจากบ้านเลยสักนิด
เอาเป็นว่ารอบหน้าถ้าคุณทำอีกหมอเตรียมจองวัดให้เลยนะครับ
เทศกาลสงกรานต์ควรจะเป็นเทศกาลแห่งความสุข แต่สำหรับฉันมันมีจุดเริ่มต้นที่ทำให้ฉันเกลียดเทศกาลนี้ไปเลย จริงเหรอถั่วพูที่นายจะพาฉันไปแนะนำกับญาติผู้ใหญ่ช่วงหยุดยาวสงกรานต์เนี้ย จริงสิขนมจีน เรารู้จักกันในโรงงาน คบหากันมาตั้งนาน แถมอยู่ด้วยกันอีก มันก็ควรถึงเวลาแล้วล่ะ แน่นอนค่ะว่าฉันดีใจเป็นที่สุดเมื่อแฟนอันเป็นที่รักเอ่ยขึ้นมาแบบนี้จนไม่ทันได้สังเกตเลยว่ามีสายตาคู่หนึ่งแอบมองมาด้วยความไม่พอใจ แต่ในทางกลับกันพี่พริกหยวกสาวเลสที่เคยมาสารภาพรักฉันกลับมองมาด้วยความเศร้าเหงาหงอย เรื่องมันเกิดขึ้นวันนั้นค่ะ ฉันทำงานคนละกะกับถั่วพู แต่ว่าดันได้กลับเร็ว จึงไม่โทรบอกเขาก่อนล่วงหน้า เพราะอยากเซอร์ไพรส์เขาด้วยมื้อเย็น เอ๊ะ รองเท้าสีแดงนี่ รองเท้าผู้หญิง แล้วก็เป็นผู้หญิงในโรงงานเราด้วย ฉันแทบเข่าทรุด รู้ตัวแล้วว่าถ้าเข้าไปตอนนี้อาจจะเจออะไร พะแนง เดี๋ยวเธอต้องกลับแล้วนะ เพราะอีกสักสองชั่วโมงน่ะ ขนมจีนเขาก็คงเลิกงานกลับมาแล้ว
รู้แล้วจ้า ถั่วพู นายเนี่ยเกรงใจแม่นั่นจังนะ แม่นั่นมันโง่ ไม่รู้เรื่องง่ายๆหรอก
ใช่ ฉันมันโง่จริงๆนั่นแหละ ที่ไม่เคยรู้เลยว่าถูกคนอย่างพวกแกสองคนสวมเขามาตั้งนาน ขนมจีน ฟังก่อนนะ มันไม่ได้มีอะไรอ่ะ ผมไม่ได้จริงจังกับเขา ผมบอกแล้วไงว่าจะพาขนมจีนไปกราบญาติผู้ใหญ่ช่วงวันสงกรานต์ นี่ยังมีหน้ามาแถอีกเหรอ โถภู เอาล่ะพันแนง ถ้าหล่อนอยากได้ผู้ชายคนนี้นักน่ะ ก็เอาไปเลย ขนมจีน
เป็นแบบนี้ก็ดีแล้วนี่คะ ปล่อยยายนั่นไปเถอะนา
ฉันตัดสินใจลาออกจากโรงงานนั้นทันที แล้วกลับมาใช้ชีวิตสงบสงบเงียบๆที่บ้านเกิด ขนมจีน ฟังก่อนนะ มันไม่ได้มีอะไรอ่ะ ผมไม่ได้จริงจังกับเขา ผมบอกแล้วไงว่าจะพาขนมจีนไปกราบญาติผู้ใหญ่ช่วงวันสงกรานต์ เบอร์นี้พี่พริกหยวกโทรมาอีกแล้วเหรอ ขนมจีน นี่ขนมจีนลาออกเหรอ เป็นยังไงบ้าง แล้วอยู่ที่ไหน ถ้าช่วงสงกรานต์อยู่คนเดียวไม่ไหว พี่จะ พี่พริกหยวก ฉันอยู่ได้ ไม่เป็นไร ขอบคุณที่เป็นห่วงนะ พี่ทำงานเถอะ ลองถ้าพี่พริกหยวกรู้แล้วแบบนี้ แสดงว่าสองคนนั้น เขาประกาศความสัมพันธ์ในโรงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ สงกรานต์ปีเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นบาดแผล กลายเป็นสงกรานต์ที่เลวร้ายสำหรับฉัน ท่ามกลางเสียงหัวเราะอย่างสนุกสนาน คงมีแค่ฉันเพียงคนเดียวที่ไม่อินกับเทศกาลนี้ ในเสี้ยวนาทีนั้น ฉันตัดสินใจทำอะไรบางอย่างที่มันสวนทางกับผู้คน ใช่ค่ะ ถ้าพวกเขาไม่ประหลาดใจเลยสิ มันจะเป็นเรื่องแปลก ก็ฉันเล่นหอบกระทงมาลอยในวันสงกรานต์แบบนี้
ตายจริงทำไมกัน ทำคอนเทนต์เหรอ หรือว่าน้องจำผิดวันจ๊ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันทำลงไปได้ยังไง ตอนนั้นฉันคิดแค่ว่าฉันไม่ต้องการให้วันนี้เป็นวันสงกรานต์
พี่สาวคนนั้นเขาสติดีหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ย เอ็งดูโน่นสิ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ สงสัยจะเหงา หรือไม่ก็เรียกร้องความสนใจว่ะ ก็น่าจะอย่างนั้นนะพี่ แถมแต่งตัวแบบนั้นมาอีก เข้าไปสีซะหน่อยดีไหม
ว่าแล้วเชียว หรือว่าฉันควรจะอยู่ในบ้านเงียบๆ ไม่ควรออกมาเตะๆข้างนอกแบบเนี้ย
น้อง เมื่อกี้พี่เห็นนะ ว่าน้องลอยกระทง ทั้งที่มันเป็นวันสงกรานต์ ถ้าเหงาเนี่ยมาบอกพวกพี่ตรงๆก็ได้ ไม่ต้องเรียกร้องความสนใจแบบนี้หรอกจ้า
ไม่ใช่นะคะ พวกคุณเข้าใจผิดแล้ว ฉันขอตัวก่อน
จะให้เชื่อได้ยังไง นุ่งก็สั้น แถมเดินมาในที่ลับตาคนแบบเนี้ย มาเดี๋ยวพี่ปะแป้งให้ดีกว่า
เอ๊ะ ที่ฉันทำมันก็เรื่องส่วนตัวของฉันนะคะ อีกอย่างฉันไม่เล่น ตอนเนี้ยมันมีกฎหมาย อยากจะโดนค่าปรับหรือไง
หืมยายนี่ ปากดีนัก
พี่ พี่พริกหยวก พี่มาได้ยังไงคะเนี่ย ขนมจีนยังมีหน้ามาถามอีก พี่ก็มาดูเธอไง นี่ถ้าพี่ไม่ได้มาเปิดบูธขายอาหารที่เนี่ย อะไรมันจะเกิดขึ้น พี่บอกแล้วใช่ไหม ว่าถ้าช่วงสงกรานต์มันจี้ใจดำเรา พี่จะมาอยู่เป็นเพื่อน แล้วพี่ก็ไม่เรียกร้องอะไร อย่าบอกนะคะ ว่าพี่พริกหยวกลาออกจากโรงงานที่เมืองซากุระแล้วอ่ะ ใช่ ถึงเงินเดือนมันจะสูงก็ช่างมัน พี่เป็นห่วงเธอ เธอสำคัญกว่า หลังจากนั้นน่ะ พี่พริกหยวก เขาก็มาใช้ชีวิตบ้านๆ แล้วก็มาทำงานที่ฟาร์มที่เดียวกับฉัน เอ๊ะ นั่น ถั่วพู มาที่นี่ทำไมอ่ะ ไม่เอาน่าขนมจีน ก็ผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้จริงจังอะไรกับพะแนงเขา อ๋อ ฉันนึกออกแล้ว เลิกกันแล้วสินะ ไปด้วยกันไม่ได้ ถึงได้มาง้อฉัน ผู้ชายเห็นแก่ตัว ขนมจีน ผมรู้นะ ว่าขนมจีนเองก็ยังไม่มีใครใหม่ ขนมจีนยังรักผมอยู่แน่ๆ รู้ได้ยังไง ว่าฉันยังไม่มีใคร โน่นไง ไม่เห็นเขาหรอ ฮะ แม่นั่นน่ะนะ หล่อนเป็นผู้หญิง ใจเย็นไว้ ที่ขนมจีนพูดแบบนั้น ก็เพื่อจะใช้เราเป็นไม้กันหมาเท่านั้นเอง เฮ้ย กว่าจะไปได้ นี่พี่พริกหยวก ไม่เป็นไร ไม่ต้องขอโทษพี่นะ ที่เอาพี่ไปกันท่าเมื่อกี้น่ะ พี่เข้าใจ ไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อย ฉันจะบอกพี่ว่าฉันตัดสินใจแล้ว ที่ผ่านมา ฉันมีตาแต่หามีแววไม่ ถึงมองไม่เห็นความดีของพี่ หมายความว่านี่เธอจะคบกับพี่แล้ว อย่างนั้นเหรอขนมจีน ทำไมล่ะ แล้วไม่ได้หรือไง หรือว่าตอนนี้พี่พริกหยวกเปลี่ยนใจจากฉันไปแล้ว ใช่ซะที่ไหนล่ะ ตั้งแต่วันที่พี่บอกว่าชอบเธอ พี่ก็ไม่เคยเปลี่ยนใจไปจากเธอเลยนะ ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย